สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Xpander 1.5 GT Top สุดปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอน หมื่น ประกันจ่ายตามจริงฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆครับ แปดสิบสี่ งวด หรือ เก้าพัน กลางๆครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชน เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ภายในสวยเบาะหนังครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ท ระบบเบรก ABS AILBAG แอร์แถวสองแถวสาม พร้อมครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตก สภาพสวยพร้อมใช้งาน แอร์ราวหลังคา รถ Body บางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก น็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ เครื่องเกียร์ปกติ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว จอกล้องถอย พร้อม สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชัน เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า